โอเคก็กราบสวัสดีสวีดานะครับผมพ่อแม่พี่น้องผู้ว่านะครับผมมาเรามาดูสดนะครับผมนะคุณผู้ชมนะครับผมนะใครที่อยากเล่นอยากตามก็เล่นอยู่ใต้คอมมานเดอร์อยากดูสดก็ไปเอาที่แอดมินได้นะครับผมนะผมทิ้งไว้เล่นใต้คอมมานนะจ๊ะจิ้งไปพี่นะเข้าไปได้นะครับผมไปเอาที่แอดมินได้นะครับผมคุณผู้ชมครับผมนะโอเคคุณผู้ชมครับผมมา เรามาดูสดนะครับผมนะเก๋หนังแตกดิกนะ ผมแนะนำให้นะครับผมนะ เอาเรื่องจากโอ้โห บอลนะครับผมนะ เอาเรื่องโอ้โห มาคุณผู้ชมครับผมนะวันนี้ผมแนะนำให้นะครับผมก็เทคไนนะครับผมนะสาวบาร์นะครับผมมา จัดไปพี่นะวันนี้มีโปรโมชั่นดีๆนะครับผมนะฝาก59ใบนะครับผมนะ รับมาพี่นะ200 บาทเต็มๆนะครับผมนะรับมาพี่นะ200 บาทเต็มๆนะครับผมคุณผู้ชมนะครับผมนะ ฝาก59ใบนะครับพี่รับมาพี่นะ200 บาทเต็มๆนะครับผมคุณผู้ชมครับผมมา let's go มาไปข้ามบัตรมาลายนอกซิมมนไปพี่มาเราจะปันไหมเราจะพันไหมดูกันเอาไว้นะจ๊ะคุณดู จัดไปเลยพี่มา โอ้โห2 บาทมาดิครับมายังไงจ้าคุณดูจัดไปพี่โอ้โหคุณสองมาดิครับ ยังไงจ้าคุณดูโอ้โหเอาเรือนะ มาคุณสองมาดิครับจัดไปพี่มายังไงจ้าโอ้โห สวยแบบนี้แหละมา โอ้โห103 บาทเอาเรื่องจากน้องพี่น้องมายังไงจ้าคุณดู จัดไปพี่มาโอ้โห360 บาทสวยแบบนี้แหละมาดิครับ506 บาทนะครับผมคุณผู้ชมครับผมนะตามได้ตามเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อนนะครับผมมาจัดไปเลยพี่มา ไปกันยาวๆเลยนะจ๊ะคุณดูโอ้โห164 บาทสวยแบบนี้แหละมายังไงจ้าคุณดู จัดไปโอ้โห1,065 บาทนะจ๊ะคุณดูมายังไงจ๊ะไปต่อมา นี่จัดไปพี่มา ดูกันเอาไว้นะจ๊ะคุณดูสาวบานะครับผมนะเอาเรื่องจากน้องพี่เนาะมาเวลาในวุฒตรงครับผมนะไม่มีคำตามไม่ต้องทำเดิมครับผมรับทุกธนาคารรับทุกเลยด้วยนะจ๊ะอีกอย่างหนึ่งพี่นะ1 บาท 2 บาทฝาดง่ายทอนง่ายนะครับผมนะ ใครที่อยากเล่นอยากตามก็เล่นอยู่ใต้คอมมานเดอร์เข้าไปเล่นเข้าไปตามได้เด้อนะพ่อแม่พี่น้องผู้ชมครับผมมา จัดไปเลยพี่มาโอ้โห720 บาทมาสวยแบบนี้แหละมา โอ้โห ยังไงจ้าโอ้โห คูณ4มา นี่242 บาทสวยแบบนี้แหละมา จัดไปพี่มา ไปต่อพี่มาโอ้โหเบรกข้ามบัตรมาดิครับมา เบรก10นะลายนอก10หมดไปอีกพี่มา จัดไปพี่มาเอาอีกนะ เฮ้ยผมทนมาพี่นะ590 ใบเนาะพี่เนาะโอ้โหตอนนี้ได้กำไรมาแล้วนะ 4,000 กว่าเอาเรื่องจักเนาะพี่เนาะมายังไงจ้าคนดูนะ วันนี้มีโปรโมชั่นดีๆนะครับผมนะ ใครที่อยากเล่นอยากตามก็เล่นอยู่ใต้คอมมานเดอร์นะฝาก59 ใบนะพี่นะลัดมาพี่นะ200 บาทเต็มๆบอกไว้ก่อนนะพี่นะลัดมาพี่นะ200 บาทเต็มๆมาเอาเรื่องจากเนาะพี่เนาะมายังไงจ้าคนดูมาดิครับ1,551 บาทนะครับผมคุณผู้ชมครับมาจัดไปเลยพี่มา เอาเลื่อนเอาเลื่อนแบบนี้แหละมายังไงจ้าคุณดู 3,380 บาทมาดิครับได้กำไรมาแล้วนะ 9,000 กว่านะพี่นะมา จัดไปพี่มาสุดท้ายเป็นยังไงครับผมนะดูกันเอาไว้นะจ๊ะผมได้กำไรมาแล้วนะพี่นะ 9,000 ผมพอแล้วนะพี่นะผมต้องไปเรียบทองกันแล้วนะจ๊ะผมต้องไปเรียบทองกันแล้วนะจ๊ะผมพอแล้วนะพี่นะมายังไงจ้าคุณดูจัดไปพี่มา348 บาทมา จัดไปเลยพี่มาไปกันยาวๆเลยนะครับผมนะคุณผู้ชมครับผมนะมนกันเอาไว้นะจ๊ะ มนกันเอาไว้ได้ไหมจ๊ะ7 บาทมายังไงจ้า8 บาทมาโอ้โห ยังไงจ้าคน6มา ดูกันเอาไว้นะจ๊ะคุณดูนะ567 บาทสวยแบบนี้แหละมา โอเคคุณผู้ชมครับผมนะผมต้องไปรีบทองแล้วนะจ๊ะผมได้แล้วก็ผมพอแล้วนะพี่นะได้กำไร10,000แล้วนะพี่นะวันหนึ่งพี่ไปทำงานข้างนอกไม่ได้10,000นะครับผมนะตอนนี้ได้กำไรมาแล้ว10,000ผมพอแล้วนะพี่นะผมต้องไปรีบทองแล้วนะจ๊ะคุณดู bye bye ครับผมนะไปเอาที่โปรโมชั่นดีๆนะครับผมนะ bye bye เจอกันเก็ตใหม่นะครับผมนะอย่าลืมนะครับผมนะเล่นอยู่ใต้คอมมานเดอร์ bye bye